ดูดวงชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกไม่ธรรมดา ดวงนี้แข็งสุดอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษางูเห่ากัดเจ็บจริงอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The World ดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงแบบนี้ดวงแข็งมีอำนาจ อำนาจยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรือง แต่ด้วยดวงชะตาตกตำแหน่งต้องยิ่งให้คนอื่นนะครับยิ่งมีดวงแข็งยิ่งมีดวงที่แข็งแกร่งต้องยิ่งให้คนอื่น ให้คนอื่นนี่คือให้ด้วยปัญญานะครับ ไม่ใช่ใครขอก็ต้องให้ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ให้ด้วยสติปัญญา ให้ด้วยคุณงามความดีให้สิ่งดีๆเข้าไป ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะได้เจอศัตรูหมู่มาร นะผม เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ยังมีเกณฑ์ชะตาที่ต้องแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง เขาเรียกว่าแบกมามาก ทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ให้อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างให้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็สู้ชาวราศีพิจิกไม่ได้การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองให้คนคนอื่นคือชาวราศีพิจิก แต่ปัญหาต่างๆให้มากๆแล้วเกิดอะไรขึ้นครับฟ้าผ่าเปี้ยงอวดเก่งอวดรู้อวดดี ทำเป็นมาสอนคนอื่นรู้ดี รู้เยอะ ครับผมนี่แหละคือชาวราศีพิจิกต้องโดนเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปสอนใครเสียเวลาเปล่า ท่านต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนายืนหยัดในดวงชะตาของท่านทำไปเลยทำด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปสอนใครเสียเวลา เดี๋ยวเขาจะหาว่าท่านอวดรู้อวดเก่ง การยืนหยัดต่อสู้ทางด้านเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะมีโชคลาภเงินทองครั้งใหญ่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งวาสนา นะครับจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จตกตำแหน่งผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค อัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย อัศวินขี่ม้าถือถ้วยมองบอกถึงว่าให้โชคลาภให้เงินทองให้บารมี จนดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ นะครับยืนหยัดต่อสู้จนทำให้ท่านแข็งแกร่งอำนาจบารมีวาสนายิ่งใหญ่ยิ่งนัก โชคลาภการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาแบบนี้ต้องมองอนาคตกว้างๆนะครับผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญได้มองปัญหาต่างๆ ปรับปรุงแก้ไข มีการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การที่ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญจะถึงเวลา นะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด The Moon เกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น ศัตรูคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีเขาจะโดนปีศาจของตัวเองนั่นแหละเราเรียกว่าเข้าตัวเอง ทำคนอื่นเอาไว้ก็เข้าตัวเองก็สมน้ำหน้า จิตใจที่อ่อนโยนจิตใจที่มุ่งมั่นตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดโดนมีดดาบปักตรงกลางใจ มีดดาบปักตรงกลางใจสามทีบ่งบอกถึงอกหักรักคุดให้เราแวดระวังเอาไว้ ครับถ้าไม่โดนก็ดี นะครับผมวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคให้จัดแจงให้ดีเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองท่านอยู่ ตบเมจิกเชี่ยวตกตำแหน่งมองท่านอยู่นะครับผมให้ท่านอดทนอดกลั้นและตกตำแหน่งม้าพยอง ให้รู้สึกฮึกเหิม ฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเอ็มเพส เจริญรุ่งเรือง นะครับกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลาม ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองหารคู่เกิดความแช่มชื่น ตกตำแหน่งถ้วยทอง ครับถ้วยทองอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้วดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งนั่งอยู่เฉยๆก็รวย ครับดวงแบบนี้มันรวย ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันครับจะมาขี้ขลาดขี้กลัวไม่ได้ ครับผมเตรียมตัวเฮลั่นอย่างเดียวนะครับไม่ได้นะครับตัวท่านเองต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองครับชาวราศีพิจิก ครับผมคนวัยกลางคนจะนำข่าวดีและข่าวร้ายเข้ามาปะปนกันมา เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านไม่มีสิทธิ์เลือก ครับซ้ายสามดาวขวาสามดาวมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกต้องรวยเดี๋ยวนี้ต้องปังเดี๋ยวนี้ต้องประสบอะไรประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ ครับดวงชะตาของท่านต้องรวยไม่รวยจะเจอ ในโชคชะตาก็คือเจอคนดูถูกเหยียดหยามเหยียดย่ำในโชคชะตาจะชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้น ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอัศวินขี่ม้าถือดาบประหารศัตรูหมู่มาร ครับผมพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่ง The Fool มีคนประจบประแจงเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมเพราะฉะนั้นสังเกตอย่างเดียวสังเกตคนอายุน้อยกว่าไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าแค่ปีเดียวสองเดือนสามเดือนได้ทั้งนั้น ครับคนคนนี้จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาให้ นะครับผม ในโชคชะตาจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลและท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ครับมันจะมีหนึ่งช่วงชะตาให้ท่านสังเกตให้ดีรูปรสกลิ่นเสียงสัญญาณต่างๆสัญญาณแห่งความรวยจะเข้ามา ครับไม่มีสัญญาณมันไม่มานะครับสัญญาณมาเป็นยังไงครับฝันบอกกล่าวนะฝันถึงเจดีย์ฝันถึงพระ นะครับฝันถึงเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายนะเป็นสัญญาณบอกกล่าว ถ้าผมนั่งอยู่เฉยๆก็มีโชคลาภนั่งอยู่เฉยๆก็มีการงานการเงินที่ดีแต่มีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจนะสิ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องตัดสินใจ คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับการมองการไกล นกน้อยจะนำข่าวดีมาให้นะครับผมข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลได้ทั้งนั้นเพื่อนเก่าจะมาบอกกล่าวเล่าสิบ ถึงเวลา ข่าวบุญกุศลวาสนา จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระยะเวลาอันการใกล้ไม่ทำนายกันไกลๆนะครับ ทำนายกันใกล้ๆเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ย ครับเดือนนี้แหละ นะครับผมเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวงล้อแห่งวัฏจักรเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายท่านจะเจอคนผู้คนเยอะแยะมากมายในชะตาชีวิตทำให้ดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์รวยโชค ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ